เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมื้อนี้มาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับผมอำเภอนาดูนบ้านลิ้นฟ้าครับผม
สวัสดีจ้า
อ้าวตื่นเช้ามากอะอากาศเย็นย่างขนาดครับผมมาอยู่บ้านลุงครับผม
ตื่นเช้ามา เฮ็ดกับข้าวไปวัดก่อน
อืม
ของญาติของโยมของนี่ยังค่อยเอาที่หลัง <laughs>
ได้เนื้อมาใหม่ๆสดๆเลยมื้อนี้
จ้า
ผักพร้อมพี่น้องเอ้ยเพียพร้อม เอาเฮ็ดหยังกินค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับผม
จ้า
อากาศเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศก็ดี บ้านเฮา อืมลาบเหนียวบ้านเฮาครับท่านผู้ชมครับ แซ่บ
ใส่ใส่อ่อนใส่คะน้าสามสิบกีบตับโอ้ยซ้ำนี่ก็
ร่วมมิตรเลยร่วมมิตรร่วมมิตร
สุดยอดแล้ว
มาบ้านเฮาต้องจัดครับผม
โอ้ยเหนียวตุยตุยพี่น้องเอ้ย อืม ซิมสะเถาะ หอมคักโคตรเลย อืม สุดยอดแซ่บ
หอมมาหอมมาหอมมา
ต้นหันหอม
อืมใส่เป็นใบครับว่าใส่ไปโลดบ้านเฮาบ้านเฮา
พูดนะ โอ้
ครับผม
สวัสดีจ้า
เอ่อ
มาเมื่อนี้มาสารคาม
ครับผม
มาเยี่ยม พี่สาว
มาเยี่ยม พี่สาวมา
บ่สบายจ้ะก็เลย
ต่างมาพักผ่อนพร้อม
จ้ะ
ครับผมแซ่บๆนัวๆน้ำกันครับผมมื้อนี้กับข้าวกับน้ำกับแบบบ้านเฮานี่ล่ะเอาลุยบ่เว้าหลาย
จ้ะ มา ตื่นขึ้นมาก็เลยเฮ็ดก้อย
มาแต่แม่มันยังไง
สู้พี่สู้น้องกิน
แซ่บ
มาไปนะเข้ามากิน
มา
มานั่งรถมานั่งรถนี่
มาเลยจ้า
ตามสบาย
มาบ้านเฮาก็กินจังซี่ล่ะ <laughs> อีสานบ้านเฮาก็กินแบบนี้ล่ะ
เอาเจียว
มาบ้านก็กินก้อยคือเก่าล่ะยายนุ่ง
โอ้ยหนาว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 ดี
อืม
อุ้ยมาท่านได้กินยา
<laughs> มาเลย ตัว หวานดีแต่ หน่วยบ่งามหรอกแต่ว่าหวานหวาน
ผักบ้านเฮา
หืม
ปลูกแบบไร้สาร
บ่
มื้อนี้
จับบ่
มื้อนี้ก้อยเหนียว
มันมีแก้วขมน้ำอยู่เด้ อันนี้ขมเหรอวะพอเดียว
มีเผ็ดเด้อ อันนั้นบ่เผ็ด อันนี้เผ็ดแห้งขนาด มื้อนี้ออม ออมใส่ก่อนร่วมทุกอย่าง แล้วก้อยเหนียวสองแบบ แบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ด
กินแค่ติด
อืม
บ่เป็นกินเผ็ด
อยู่ร้านนี้ก่อน
แล้วมีเผ็ด
อันนี้ธรรมดาพอดีอันนี้เผ็ดจัดอืม
โอ้แต่แบบนี้อยู่
โดนๆเนี่ยมากินข้าวกับพี่กับน้องคือจังซื้อแซ่บ
อืม ทุกอยู่ข้างในของ
อืมลองเนาะ
เอาไว้นอกคุณละ
มาละ มามา
เอาเนี่ยผักกาดหินญี่ปุ่น แซ่บๆกรอบ
มาได้กินยาแล้วมันก่อนนะ อืม ไปฟิงแดดพร้อม
แต่ก็ดีละ
หนาวคัก บ้าน เอาห่มสีผืนกับบุอุ่นอยู่
หนาวหนาวมันหนาวแล้วก็
มีปีนี้เนี่ยตะพัด ยี่สิบปีก่อนมานี่
หัวตะมีปีนี้ มีแล้วแต่ก็จะปี ว่าหันโอ้ยฮ้อนแล้วตายไปเที่ยวเขาเขาตั้งแล้วฮ้อน เที่ยวมาก อ่านี่เหรอ
แบบ
มา
ผมว่าอะไรบ้าง เอ้ยไปหับเราเลย หลังที่แบงไปบ้านนะ
หนาวคักๆอยู่หันไปมาเว้ยหนาวคักหนาวแน่
โอ้ใกล้น้ำ
มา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 
ใกล้น้ำเองนะพักอีเดี
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ไปป้ามาพอดี
มาไหมป้า
พอดีพอดีพอดี
สวัสดีจ้า
โอ้มาหมดทุกคนตัวนี้
มา
มามา
โอ้คือคักเลย
มาทุกคนแล้ว
นี่มานั่งข้างผม
อันพอดีว่าสอกไปอันหาเขาบักเตี้ย ว่าสิอันไปซื้อเบิ้งผู้อันนั้นเขายากบุญเขาตะแล้วบุญ
โอ้ยก็ยากหรอกบุญมากันแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องตามไปห้องมาซื้อตัวมาได้เวียนอย่างมันเลย
เอาว่าเขาเนี่ยปะนั่ง
บ่บ่ถ้าได้กินดอกเขาไม่ได้กินยาอยู่
อ๋อ
ว้าว
เอาผักมาให้น่ะนะ
กินก็ยังไง
กับให้เท่านั้น
โอ้
อันละลูก
ลุงสวัสดีจ้า
เดี๋ยว
สาวเอามาแม่
มามา
มากินข้าววะ
คำนัดเอาอัน
มามามานั่งลงเลย
กินแพ้บ่ถนัดไหม
มา
นั่งลงเลย
ฮะ
เออนั่งอยู่
อืม
พอดีเลยพอดีเลย
บ่ถนัดจังเลย
อันนี้เกี่ยวมาว่านนี่อันนี้แม่ลูกสาวเอามาเอาใส่บุญบ่หมด
ไปไหนมา
ฮะ
ข่อยเลยจงไว้เคียนึง
ไปไหนมา
โอ้ไปใส่เรานี่มาให้มาตั้งเฮียนบ่ยังเปรียบมาหั่น
ไม่ป่ะ
อ๋อ
เอามาส่งพี่ไส้น้ำกะ
มานั่งมาเนี่ยมานั่งเนี่ย
ก็แล้วเอามาให้เลี้ยพักเลยพักอยู่มากิน
นั่นน้ำกะอัน เสียไปให้เขาบักเตี้ย
ลูกนั่ง
กินข้าวกัน
วีนึงจงไว้หันเที่ยวก็สุด
หันละ
แก่บ่
สุด
ฮะ
เขา
แก่บ่
ข่อยค่ายากบุญเขาหูอยู่ว่าไปไปส่งโรงพยาบาล
โอ้ยมีแก่ดูเห็นบ่มีก็แล้ว
เออเออ
บ่ เอาไป
ไปนอนเฮียนอันสามคืนข่อยจัง
ไปเอาไม้เพิ่นแก่ไป
ไม่อยากกันนะกับว่ามันผู้อื่นเนาะ
ได้มาเฮียน
บ่
เออ
ว่าหมองอื่น
บ่จะไปยาก
ฮะ
บ่ยากดอก
เตรียมออกไง เปลี่ยวเนื้อไหมคุณลุงแก่เนี่ย
ฮะ
โอ้ย
เอาคุณหน่อยคุณหน่อย
นี่จะไปยากจะไปยาก
โอ้จะไปเอามาจะเอามาอีหลาจะเอามาแล้วอย่าไปให้กิน
อืม
บ่ต้องเอามา
โอ้มาดอกกันบ่ให้กินผู้จัดการบ่ให้กิน
ผู้จัดการมาแล้ว
เออผู้จัดการมันนำบ่ได้กิน
เออหรือมีมีผู้จัดการส่วนตัวเนาะ
ผมบอกแล้ว เป็นหมอลำดังเป็นสลับ
เออ
มีมีบริการรถ
นะ อันกลับขึ้นไปสิไปกินข้าวกินข้าวแล้วสอไปหา
อ่ะคุณลุง เขาเขา
กินเลยกินเลย
เด็กน้อยหมู่หมู่นั่น
โอ้กินรถเรากินรถ
นี่นะจิ้มเห็นไหม
ตรงหน้า
เนี่ย
อ๋อ
กินกินน้องนะ
อืม
อมอมมันนี่รู้ไหม
อ้าว เพราะเราอม
ว่า
กินด้วยกันเลย
อืม
เพิ่นไปสนามง่วง
ต้องหาหมดเลย
เออ มาเหมือนนะมาฮอดเหมือน
หอมหมู่บ้านครับ
พอแล้วก็เลยไปสารคามเลย
จะเยี่ยมไปครับ
อืม
แม่ห้องนั้นก็สิไปสาขาหมู่ เขาจะไปอัน
ฮะ
เมื่อไปไปเมืองเขียวมัน เอา ไป
เอาคือหันหลังให้มั้ย เอามา
อ่ะ
แล้วก็มี
เฮ็ดได้กินไว้เด้อนั่น
ฮะ
ฮะ
อัน หนึ่งปลาเอามาส่งไอ้ตัวหนึ่งก็จงไว้สองตัวก็กินสองเฮียน
ตักก้อยให้ไอ้ติ๋ม
หนึ่งปลาอย่าง
หนึ่งปลา
อืม
คอเนี่ย
บ่
ไม่มีหรือว่ามีเนาะ
ตักก้อยให้ลุงอ้อมน้ำอ้อมกันยัง
อ้อมกันยังตัวนี้หลากหลายครับ
อ้อมกันยัง
ผมไม่กินอะไรบ้าง
กล้วยกับว่าใส่ถุงยางเลยเนาะ
แม่ป่าก็ให้แก่
แต่มาส่งเฮียนนี่เฮียนนี่ก็ได้น้ำพร้อม
มื้อไรมื้อไรสิกลับล่ะ
อืม
อัน
เออ
อืม
ไม่น่าก็จะกินน้ำไปน้ำเขา
เออ
แต่เจ้าอ่อนมาน้ำเนี่ย น้ำหมอ
หมูอยู่นี่จะได้กินบ่ล่ะเอาไปหมด
โอ้ย
จะกิน
อืม
พูดอ่ะตักเอา
หลาย
ตักเอาอยู่ น้ำน้ำสุกล้ำละ
กล้วยเคี่ยหนึ่งค่ะเป็นหมู่เพิ่นได้ขาย พี่น้องหลายเฮียนนี่บ่ได้ขายส่งมาให้พ่อใหญ่ตาดีแล้วอันนึง กับอันนี้ก็เอามานี่สองจงว่าสาไปของเปียอันนึง ก็ได้ขายอย่างน้ำมูจักเทีย พี่น้องหลาย
พี่น้องหลาย
คันคันมีกินแล้วขึ้นฮอดพ่นน้ำผู้นี้จังซี่แหม เพราะว่ามันก็บ่หลายคนในเอกอยู่กับเขานี่ก็บ่ค่อยกินปานใดหลานกับหลานน้อยผู้เดียว
น้องออมยังบ่
ออมแบบปลากออมมันลูก
ออมอยู่นี่ ออมอยู่นี่หมอละ
อุ้ยคือว่าหลายอย่างแถวท่านี้ละ
ออมแซ่บ
เอาเอาแน่
อืม มันแซ่บมันแซ่บไหมป้า
ไอ้เด้อสิกลับก่อนเด้อบัดนี้
เอา ที่พูดกินข้าวน้ำตีเด่น
บ่บ่บ่ยากหรอก
อันเห็นข่อยบ่กล้ากินดอกแม่นเอามาก็บ่กล้ากิน อันข่อยบ่อยู่กล้ากินอยู่
เจ้าไปค้าหลับเลย
ผู้จัดการอยู่บ่ได้กินหยังดอก
ห่วย
หัวจะตอน
ยังก่อน
ไปกิน
ผู้จัดการ
ไปป่า
หยังดอก
อยู่เรา
ไปป่าอยู่แล้ว
ผู้จัดการ
บ่กล้าเด็ด
ไม่ได้กินหยังดอก
ผู้จัดการผู้จัดการอยู่บ่ได้แก่
เฮ็ดจั่งใดสิให้กิน
ไม่จริงก็ดีกันล่ะ
อืม
เราพ่ออยู่หลายแล้วพ่อ
คันบ่อยู่กินอยู่เด้
พ่อได้ห้างได้ก็ห้าง
กินอยู่ยังบ่กินหลายแต่ว่าคันคันคันเมียอยู่นำ บ่กล้าดอก คันกินมาแล้วก็
กลับบ่
สิพาออกไปบ้านน้อยอีกกินข้าวแล้ว
เดี๋ยว
อืม
ไปหาเขาบักเตี้ย
แถวยังดีเนาะ
จงกล้วยไว้ถ้าหลานหวีหนึ่ง
ได้เยอะ
สิได้ออกไปพุ่น
หึ
ข้างนอก
บ่
เดี๋ยวมันจะได้เบา
มือข่อยมันสามัคคีกันมันเลยเยิน
คันแม่เพ็บอยู่นี่พอจะแล้วกินได้นี่ แล้วมาผักแล้วไม่ผักแล้วแล้วไปกินข้าว
โอ้
ไม่ใช่กับป้า
ข้อยก็มื้อคืนนี่ก็เว้าแต่เรื่องเดียวนี่ล่ะ
เอาแตงใส่ให้แม่ป่านั่นเนี่ย
เอาว่าสิเอาอยู่ติ
เอาเอาไปใส่
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
หลายอย่างแท้
ดิบกับสุกจะใส่กันไหมเอาห่างๆกันไหม
นี่
แล้วมาขันออกมาเย็นแล้ว
เอายามันห่อนอ่ะ
เออ
มันเย็นแล้ว
ว้า
เย็นแล้ว
ไปสิเมียได้บัดนี้
จ้า
ไม่สั่นละแม่ป่าเอ้ย
เออ พอสิแล้ว
ไปหลายทาง
กินข้าวแล้วก็
ไปป้า
สิออกเออสิออกไปหาเขาหาเด็กน้อย
เออ
ไปสิพวกคน
เอาละครับผม
แต่ว่าไปไปแต่ว่าไปมา
บรรยากาศอาทิตย์ ทุกละหุกใช่ไหมครับผมญาติหลาย
เออ
มื้อเช้าน่ะนางอย่าเพิ่งเขาว่าท่านว่าเขาลุกขึ้นมา
ครับผม ผู้นั้นผู้นี้มาเอิ้นกันกินข้าวนี่แหละคือรูปแบบของอีสานบ้านเฮาครับผม
เขาข้างว่าเขาบ้านเสีย ข้างอีของก็สูงก็สั่นออกก็ว่า
ไปมาหาสู่กัน
อันนี้พญาเลี้ยงก็ไปให้
ประเพณีบ้านเฮากับแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องมากอะเอิ้นกินข้าว
เว้านัวหัวม่วนกัน ไผมีของหยังก็มาแลกเปลี่ยนกันครับผม
จ้ะ
มีนั่นมีนี่ก็มา
บ่เอาหยังเด้อบ่เอาหยังเด้อ
สู่กันกินครับผม เสียงอาจจะ มุมมัมมุมมัมจังไดครับผมนี่แหละครับผมวิถีอีสานของแท้เป็นแบบนี้
แม่น
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วเดี๋ยวกินต่อกันดีครับผม ผู้ใดไปธุระปะปังก็ ไปแล้วก็ผู้อยู่ก็กินต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้
จ้ะ
มาเบิ่งวิถีบ้านเฮาครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บสวัสดีครับ